สวัสดีครับวันนี้จะมาดู ผม เล่น นะครับ โอเค ขอดูนะครับ โอ้เกือบตาย ผมไม่ต้อง
First blood. Double kill.
โอ้โห
Triple kill.
ใครอยากเล่นกับผม นี่ครับชื่อผม ทักมา แอดเพื่อนมาได้ครับ เดี๋ยวผมรับทันที โอ้ย โอ้ย เกือบจะเก็บสี่อยู่นะ
skill cooldown อยู่
ใบฉันผมเล่นตึง สวัสดีครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ